เพราะมนุษย์ทุกคนมีความคิดมีความรู้สึก เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขารู้สึกว่าถูกกดขี่หรือถูกเอารัดเอาเปรียบมากจนหลังชนฝา จากความไม่เท่าเทียมกันทางสังคมจนส่งผลต่อการดำรงชีวิต ทำให้ความมุ่งมั่นภายในใจที่พุ่งพล่านต่อการดิ้นรนเพื่อการอยู่รอด จึงยกระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ จนปะทุและเกิดเป็นการปฏิวัติฝรั่งเศสในที่สุด โดยเกิดขึ้นในปี 1789 ถึง 1799 หลายคนทราบกันดีว่า การที่ประชาชนต่างร่วมใจผนึกกำลังกันออกมาต่อสู้ เพื่อปกป้องและกู้คืนสิทธิขั้นพื้นฐานนั้นมีมาในทุกยุคทุกสมัยและทั่วโลก และหลายคนก็ทราบกันดีอีกเช่นกันว่า การปฏิวัติฝรั่งเศสนับเป็นการปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของโลก และยังคงมีหลายๆ คนกล่าวถึงและถอดบทเรียนกันอย่างมากมายจวบจนปัจจุบัน วันนี้ Million Cells จะพาไปย้อนรอยบันทึกประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่นี้กันค่ะ ประเทศฝรั่งเศส นับเป็นประเทศที่มีความร่ำรวย มั่งคั่ง มีเงินคงคลังมหาศาล แต่ด้วยในรัชสมัยของพระเจ้าหลุยที่ 14 ผู้ซึ่งมีการใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย สร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ อย่างหรูหราและยิ่งใหญ่ในหลาย ๆ แห่ง มีการใช้เงินออกไปอย่างมหาศาล ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ได้แก่พระราชวังแวร์ซาย แม้ว่ากระทรวงการคลังจะเตือนพระองค์เกี่ยวกับวิกฤตการคลังในขณะนั้นแล้วก็ตาม ในรัชสมัยของพระเจ้าหลุยที่ 14 ถือว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของฝรั่งเศส มีการครองราชย์ยาวนานถึง 72 ปี ผ่านการปกครองแบบเบ็ดเสร็จ กษัตริย์กุมอำนาจไว้แต่เพียงผู้เดียว ไม่มีการตรวจสอบอำนาจและไม่มีรัฐธรรมนูญ กษัตริย์สามารถสั่งจับกุมใครก็ได้โดยไม่ต้องมีการไต่สวนจากศาลก่อน ฝรั่งเศสมีการแบ่งชนชั้นออกเป็น3ฐานันดรด้วยกัน ได้แก่นักบวช ขุนนางและขุนนางชั้นสูง และกลุ่มของประชาชน ที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพแม่ค้าพ่อค้า ช่างฝีมือ ชาวนาและเกษตรกร ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีจำนวนมากที่สุดของประเทศ พระเจ้าหลุยที่ 14 ได้มีการเก็บภาษีและขูดรีดภาษีจากกลุ่มประชาชน ในขณะที่กลุ่มนักบวชและกลุ่มขุนนางได้รับอภิสิทธิ์ไม่ต้องเสียภาษี การปกครองในลักษณะเช่นนี้ ถูกสืบต่อกันมาจวบจนในรัชสมัยของพระเจ้าหลุยที่ 16 ที่เหตุการณ์อันตึงเครียดนี้เริ่มสุกงอม ประชาชนหมดความอดทนต่อความอยุติธรรมที่พวกเขาต้องแบกรับ การปฏิวัติฝรั่งเศสจึงเกิดขึ้น สำหรับสาเหตุของการปฏิวัตินั้น มีนักประวัติศาสตร์และนักวิชาการหลายท่าน ได้พยายามศึกษาและวิเคราะห์ชนวนที่นำไปสู่การปฏิวัติในหลาย ๆ ด้านด้วยกัน ซึ่งเราสามารถสรุปมาได้ 4 ข้อดังนี้ 1. ความตกต่ำทางเศรษฐกิจ ฝรั่งเศสทำสงครามกับอังกฤษเป็นเวลายาวนานกว่า 7 ปี หรือที่ใครหลาย ๆ คนอาจคุ้นหูกันดีในชื่อของสงคราม 7 ปี หลังจากนั้นฝรั่งเศสก็ยังเข้าร่วมสนับสนุนสงครามกับอเมริกา ด้วยการนำเงินคงคลังของประเทศตนเองไปสนับสนุนการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ จนกระทั่งทำให้เงินคงคลังของฝรั่งเศสเองลดน้อยลงจนเข้าขั้นวิกฤต และที่สำคัญ ฝรั่งเศสเองก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลยจากการสนับสนุนอเมริกาในครั้งนี้ ในขณะที่บ้านเมืองกำลังตกอยู่ในวิกฤต แต่พระเจ้าหลุยที่ 16 และครอบครัว ยังคงใช้ชีวิตอย่างหรูหราและฟุ่มเฟือยเหมือนเดิม นอกจากนี้ยังมีการเก็บเงินภาษีจากประชาชนเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย สร้างความไม่พอใจและความเดือดดาลให้แก่ประชาชนเป็นอย่างมาก ประชาชนจึงได้มีการออกมาชุมนุมกัน 2. ความเหลื่อมล้ำทางสังคม ด้วยความที่ฝรั่งเศสมีการแบ่งชนชั้นกันอย่างชัดเจน และชนชั้นที่ 3 ซึ่งเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ต้องแบกรับค่าภาษีไว้ทั้งหมด ด้วยความยากจนแร้นแค้นที่มีอยู่เดิม ลำพังจะเอาชีวิตรอดไปวันๆยังลำบาก แต่พระเจ้าหลุยที่ 16 ยังขูดรีดและขึ้นค่าภาษีกับประชาชน ในขณะที่ชนชั้นอื่นๆ ได้รับการยกเว้น เหตุนี้เองที่ทำให้ความอดทนที่มีอยู่อย่างจำกัดของประชาชนนั้นยิ่งหมดเร็วยิ่งขึ้น ประชาชนเพศชายถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร หัวหน้าครอบครัวต้องเสียชีวิตคนแล้วคนเล่า จากสงครามที่ผ่านมา ในขณะที่ชนชั้นขุนนางได้รับการยกเว้นไม่ต้องเกณฑ์ทหาร กลับกันยังคงใช้ชีวิตกันอย่างหรูหราแบบไม่สนใจใยดีกับสถานการณ์รอบตัว ด้วยความอยุติธรรมนี้เอง ยิ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับประชาชนจนไม่อาจจะอยู่เฉยได้อีกต่อไป 3. ระบอบการปกครองแบบเก่าที่เริ่มเสื่อมถอย แต่เดิมประเทศฝรั่งเศส ใช้การปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ กษัตริย์มีอำนาจปกครองสูงสุดอยู่เหนือกฎหมาย ซึ่งเห็นได้ชัดในรัชสมัยของพระเจ้าหลุยที่ 16 ที่ใช้อำนาจโดยไม่ฟังเสียงของประชาชน สั่งให้เก็บภาษีจากประชาชนเพิ่มและมีการใช้จ่ายอย่างหรูหราและฟุ่มเฟือย รวมถึงมีการสั่งจำคุกโดยไม่ผ่านการพิจารณาจากศาล 4. ได้รับอิทธิพลแนวคิดจากนักปรัชญาทางการเมือง นักปรัชญาทางการเมืองที่เป็นที่รู้จักกันดีในยุคนั้น ได้แก่ชองชักรูโซ มองเตสคิวโวแตร์ และจอห์นล็อก ด้วยผลงานการเขียนเหล่านี้ ยิ่งเป็นการจุดประกายและเป็นแรงผลักดันให้ประชาชนต่างลุกฮือขึ้นมาปฏิวัติ เพื่อแสวงหาอิสรภาพให้ตัวเองและคนที่เขารัก นอกจากนี้ ประชาชนกลุ่มนี้ยังได้รับอิทธิพลแนวความคิดทางการเมือง จากสงครามปฏิวัติอเมริกาในปี 1776 ที่ทหารฝรั่งเศสได้เข้าไปมีส่วนร่วมรบในสงครามนั้นด้วย จากจุดนี้เอง ยิ่งเป็นแรงผลักดันให้กับประชาชนต่างลุกฮือขึ้นมาต่อสู้เพื่อเสรีภาพมากขึ้น เหตุการณ์สำคัญในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศส ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้โลกจดจำและถอดบทเรียนกันมาจวบจนปัจจุบันนี้ได้แก่ 1. ประชาชนยึดคุกบาสตีล คุกบาสตีลเป็นคุกที่คุมขังนักโทษทางการเมือง และเป็นสัญลักษณ์แห่งการกดขี่ทางการเมืองจากระบอบการปกครองเก่า ชนวนเหตุมาจากการที่พระเจ้าหลุยที่ 16 สั่งปลดนายชักแนแก ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของฐานันดรที่ 3 โดยเขาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคลังและหัวหน้ารัฐบาลฝรั่งเศสในสมัยนั้น ทำให้ประชาชนยิ่งเกิดความเดือดดาลมากขึ้น จึงเกิดการรวมตัวกันที่หน้าคุกบาสตีลในวันที่ 14 กรกฎาคม 1789 พร้อมอาวุธที่ไม่มีกระสุนและดินปืน เนื่องจากได้ถูกย้ายไปเก็บในคุกแห่งนี้ก่อนหน้าแล้ว ท้ายที่สุด ด้วยความที่ถูกกดขี่มาอย่างยาวนาน ทำให้พวกเขาสามารถปลดสะพานข้ามคูลงมาได้และเข้ายึดคุกแห่งนี้ได้สำเร็จ และต่อมาวันที่ 14 กรกฎาคม ก็ได้กลายเป็นวันชาติฝรั่งเศสมาจวบจนปัจจุบัน 2. เดินขบวนสู่พระราชวังแวร์ซาย ประชาชนที่อดอยากจำนวนมหาศาล มุ่งหน้าสู่พระราชวังแวร์ซาย แม้ว่าจะมีคำสั่งให้ปราบปรามประชาชน แต่ทหารส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะปฏิเสธกับคำสั่งนั้น แต่กลับเข้าร่วมกับประชาชนเดินเท้าเข้าสู่ภายในพระราชวัง ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว พระเจ้าหลุยที่ 16 ทรงยอมจำนน ยอมรับกลุ่มสมัชชาแห่งชาติเป็นส่วนหนึ่งในการปกครองและขับเคลื่อนประเทศ เปลี่ยนการปกครองประเทศ จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย 3. กษัตริย์เสด็จหนีแต่ถูกจับได้ พระเจ้าหลุยที่ 16 และพระนางมารีอองตัวแนตได้แอบติดต่อกับพระเชษฐา เพื่อต้องการให้ทรงยกทัพมาตีฝรั่งเศสและคืนอำนาจให้แก่ราชวงศ์ ทั้งสองพระองค์ ตัดสินพระทัยไม่หนีออกนอกประเทศ แต่ตั้งพระทัยที่จะไปตั้งมั่นที่เมืองมองเมดิก่อน หลังจากที่ออกจากพระราชวังไป ทั้งสองก็ถูกจับได้ที่เมืองวาแรน ด้วยเหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธาในราชวงศ์มากยิ่งขึ้น และพระองค์ได้ถูกนำตัวกลับมาและถูกกักบริเวณในพระราชวังทันที 4. ประชาชนจัดตั้งสมัชชาแห่งชาติ ประชาชนบางส่วนที่เป็นกลุ่มผู้แทนจากฐานันดรที่ 3 ได้เข้ารวมตัวกันที่โถงของพระราชวังแวร์ซาย เนื่องจากประชาชนไม่ไว้ใจการทำงานของรัฐบาล จึงได้ประกาศจัดตั้งสมัชชาแห่งชาติขึ้น พร้อมกับประกาศยกเว้นการเก็บภาษีชั่วคราว ยังส่งผลให้พระเจ้าหลุยที่ 16 ไม่พอใจ สั่งให้ทหารลงกลอนห้องโถงและเฝ้าโดยทหารหลวงไม่ให้เปิดใช้งาน ทำให้ประชาชนไปรวมตัวกันที่สนามเทนนิสข้างพระราชวังแวร์ซาย และร่วมกันประกาศคำปฏิญญาสนามเทนนิสว่า จะไม่ยุบสภาแห่งนี้จนกว่าฝรั่งเศสจะได้รัฐธรรมนูญ จากนั้นกลุ่มสมัชชาแห่งชาติก็ได้ออกพระราชกฤษฎีกา เพื่อให้สถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติจึงได้ออกประกาศดังนี้ 1. ออกคำประกาศหลักสิทธิมนุษยชนและพลเมือง ในเดือนสิงหาคม 1789 สมัชชาแห่งชาติได้ประกาศหลักสิทธิมนุษยชนและพลเมือง เสรีภาพ เสมอภาค และภราดรภาพ ใช้กฎหมายในการตัดสินเป็นหลักกับทุกคน เพื่อเป็นการย้ำถึงสิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของมนุษยชน 2. ยกเลิกระบบอภิสิทธิชนในฝรั่งเศส เพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม สภาร่างรัฐธรรมนูญได้มีมติให้ล้มเลิกระบบเจ้าขุนมูลนายทั้งหมด ประชาชนทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันในการประกอบอาชีพ รวมถึงมีการยกเลิกอภิสิทธิ์ในการไม่เสียภาษีของนักบวชและขุนนางอีกด้วย 3. ปฏิรูปสถานะของนักบวช หลังการปฏิวัติส่งผลให้การปกครองคริสตจักรนั้นถูกปฏิรูปไปด้วย โดยมีการร่างกฎหมายการปกครองคริสตจักรฉบับใหม่ โดยมุขนายกและอัครมุขนายกทุกคน ต้องได้รับการเลือกตั้งจากสมัชชาแห่งชาติและได้รับเงินเดือนจากรัฐบาล ที่สำคัญต้องมีการสาบานตนด้วยว่า จะมีความจงรักภักดีต่อประเทศ ในปี 1793 ศาลฝรั่งเศสได้มีคำพิพากษาให้ประหารชีวิตพระเจ้าหลุยที่ 16 และพระนางมารีอองตัวแนตรวมเชื้อพระราชวงศ์องค์อื่นๆจำนวนหนึ่ง ด้วยเครื่องประหารตัดศีรษะกิโยตินณจัตุรัสคองคอร์ด จากนั้นฝรั่งเศสก็เริ่มทำสงครามกับประเทศต่างๆในยุโรป และนักรบผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น นโปเลียนโบนาปาร์ต รัฐบุรุษและผู้นำทางทหาร เขาได้เดินทางกลับฝรั่งเศสในปี 1799 หลังจากออกรบในประเทศต่างๆ พร้อมชัยชนะมาแล้วมากมาย เขาพบว่าประเทศคงอยู่ และมีความระส่ำระสายอยู่ เขาจึงได้ก่อรัฐประหาร 18 บรูแมร์ โดยได้ยึดอำนาจและโค่นล้มรัฐบาลอันมิชอบ และตั้งตนเป็นกงสุลคนแรกของฝรั่งเศส นโปเลียนได้มีการปฏิรูปสิ่งต่างๆ มากมาย อาทิ การศึกษา กระบวนการยุติธรรม ระบบการคลัง รวมถึงระบบราชการ ในขณะที่ก็ยังคงทำสงครามเพื่อขยายอิทธิพลไปยังประเทศข้างเคียง ไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์หรือเยอรมนี ต่อมาก็ได้มีการสถาปนาจักรพรรดิด้วยความเชื่อของนักประวัติศาสตร์ว่า หากนโปเลียนถูกโค่นก็จะสร้างความโกลาหล และสร้างความสูญเสียจากสิ่งที่เคยต่อสู้กันมาจากการปฏิวัติในครั้งก่อน นั่นก็คือเสรีภาพ เสมอภาค และภราดรภาพ วันที่นโปเลียนสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดินั้น เป็นไปภายใต้พระเนตรของพระสันตะปาปา แต่ท่านไม่ได้รับเกียรติให้สวมมงกุฎให้แก่นโปเลียน เป็นการลดบทบาทให้อยู่ในฐานะผู้เข้าร่วมแสดงความยินดีเท่านั้น นโปเลียนจึงเป็นจักรพรรดิพระองค์แรกของฝรั่งเศส แต่บ้านเมืองก็ยังมีความวุ่นวายมาอย่างต่อเนื่องหลายยุคหลายสมัย สถาบันกษัตริย์ถูกฟื้นฟูครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ถูกล้มล้างลงอีก ระบอบการปกครองก็ยังถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่อง จนท้ายสุดแล้วก็ได้ระบอบสาธารณรัฐที่มั่นคงและมีเสถียรภาพ ที่ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจเลือกและใช้กันมาจวบจนปัจจุบัน และนี่คือเรื่องราวของการปฏิวัติฝรั่งเศสที่ Million Cells นำมาฝากในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ก่อนจากกันไปกับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ